โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะวันนี้ผม GK ครับวันนี้อยู่ในเกม Megaman X Dive ผมนะก็คือวันเนี้ย จะมาสุ่มกาชากันนะฮะกับตู้ที่มันนานแล้วผมนะแต่จริงอ่ะผมมาอัดไปตั้งนานแล้วแต่ว่ามันเกิดปัญหา ไฟล์แม่งเปิดไม่ได้ <laughs> ผมเลยงงนะฮะ ชิปอีกแล้วนะฮะก็คือเราเปิดไปแล้วนะ2รอบแต่ก็ไม่ได้เลยนะ2รอบเราเกลือนะฮะ ก็ผมเลยไปฟาร์มด่านใน ชั้นมานะฮะก็ได้ 2,500 ประมาณนี้นะฮะ ก็อยู่ซัมเมอร์นะ ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะมานะแต่ว่ามันก็มาโอเคนะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ผมขออยากได้ ไอโก้นะเพราะว่าผมจะเอาไอโก้เนี่ยไปอัพเป็นสีดาวนะฮะ จะได้แรงๆนะแล้วก็ส่วนเชลนี่ก็ ถ้าได้ก็โอเค แต่ถ้าได้3 2 3ตัวก็โอเคอะ <laughs> ยิ่งเยอะนะฮะ ก็ เสียเวลานะสุ่มกันเลยดีกว่า <laughs> ถ้าได้ก็ดีนะ เอาจริงผมไปดูเมกาแมนก่อนที่จะปิดนะคือมันเหลืออีกประมาณ2 เดือนกว่าๆนะเพราะว่าดูได้ไงไปดูใน ร้านค้านะ การันตีนะ เพราะเมื่อกี้มันเปิดแล้วก็ปิดนะการันตีแน่นอน2ตัวโอ้ ดูความงามนี่สิ โอ้โหปืนไปไกลๆเลย เฟรม XQ Chainer ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โหไปไกลๆเลย ปืนสปาย What Red Light Saber What นี่ดาบของ เคคาเนล โคโลเนลหรือคาเนล สุดท้ายเราก็ไม่รู้ชื่อนะว่าชื่ออะไรนะ ไม่ได้ปืนมาโอ้โหอนาถานะอีกรอบหนึ่งฮะ โอ้โห ไม่โชว์อะไรนิดนึงเลยเหรอ โอ้โหตัวเดียวนะไปไกลเลยนะตัวเดียวเถอะ แล้วก็ไม่ได้นะฮะ ยัมมิ่งเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นอีวิงกันนะฮะ เอาจริงมันก็ใช้ชิ้นส่วนก็ได้นะแต่ว่า มันไม่พอนะฮะ มันขาดอีกเท่าไหร่วะ 30นะ30นี่คือเท่าไหร่ ก็คือ900 900 900บวกก็ประมาณ2,400มันขาดนิดนึงนะครับเลยไม่ได้นะนิดเดียวเอง นั่นแหละ เดี๋ยวเอาไอโก้ไปเล่นนะ ในด่านกิจกรรมผมนะผมอาจจะเก็บหอยไม่ครบนะเพราะว่าผมอาจจะลืมบางจุดจริงๆแต่จริงๆคือต้องไปสำรวจทุกที่ถึงจะรู้นะว่าตรงไหนเราไม่ได้เก็บนะ
体が冷めてしまうわ。
โอ้โอ้โอ้ลืมนะ ลดระดับนิดนึงนะฮะ พอดีว่า ไอโก้ของเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
じろじろ見ないで。
ก็อาวุธผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะเอาจริงก็อยากเปลี่ยนแต่ว่า เปลี่ยนแล้วแม่งเล่นไม่ถนัดอะนะส่วนการ์ดผมก็ไม่ได้ใส่นะ คือถ้าใส่ก็ขอแยกแป๊บนึงนะโอเมก้า <laughs> ขอขโมยแป๊บนึงนะขอนิดหนึ่งนะขอนิดหนึ่งนะ ชิลแม่งใส่เลยฮะ ผมชอบการ์ดเชลอะอยากได้อะอยากได้มากๆเลย อยากได้จริงๆนะ การ์ดเชลเนี่ย
仕事を増やさないでほしいわね。
โอเคครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านผมนะซึ่งขอบอกเสียงนะก็คือเราต้องเก็บหอย7อันนะ
じろじろ見ない。
อุ้ยนะ
あっち行ってて。
ก็บอกเลยว่าตัวละครเราอาจจะแรงนะเพราะว่าผม ให้มันระดับมันง่ายขึ้นนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงงนะยากขึ้นด้วย ไม่ไหวนะ อุ้ย <laughs> ไอ้นี่ลืมดูขอโทษนะ
あっち行ってて。
ไม่เป็นไรเรามีที่ฮิวอะ ขอสำรวจเป็นไงนะ โอเคเอาจริงคือต้องสำรวจให้หมดเลยนะ ถ้าชูนิ้วนะจะดีใจ
あっち行ってて。
<laughs>
じろじろ見ない。
อุ้ยไม่น่าถลายเลย
じろじろ見ない。あっち行ってて。
ขอสำรวจเป็นไง นี่นะสำรวจนะ ต้องสำรวจที่หมดนะ เมื่อกี้ผมไม่ไปปุ๊บมันไปเลยนะ ส่วนเสียงก็มาจากภาคสไปเดอร์นะผมนะ
じろじろ見ない。
อุ้ยโอ้โหหนาม หนามหนามหนาม โอ้โหเกือบตายนะอีกแล้ว <laughs> ซนนะซนหยุดไม่ได้
じろじろ見ない。あっち行ってて。
คือมันระดับง่ายแต่ว่าไม่ผมไม่ค่อยชินอะพอได้ตัวละครตัวใหม่นะ คือไม่ได้เล่นดิเรียกว่าพอเราจับตัวละครตัวใหม่นะมันจะเป็นสิ่งที่เราเล่นไม่เป็นนะ
じろじろ見ない。
ทำไม <laughs> มาจีเจ็ดเต5ชิ้นนะ
じろじろ見ない。じろじろ見ない。あっち行ってて。
เอาพายุไม่ชนดีกว่าง่ายกว่า ตัวมันเร็วดีนะฮะผมว่าโอเคนะ โอเคไม่มีอะไร กินผึ้งเยอะมากนะ ชนนะฮะ
あっち行ってて。
<laughs> เช็คไปฮะไม่มีนะฮะ ต้องเช็คตลอดนะเพราะว่าบางที มันชอบแอบนะถ้ามาครั้งแรกๆอ่ะผมเมื่อกี้ไม่ครบอ้าวชิบหายแล้วครับ ผมเก็บไม่ครบอ่ะ อยาก กลับไปไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่ามัน
じろじろ見ない。
เนี่ยมันติดฉากอะ ชิบหายครับ เก็บไม่ครบอ่ะ
じろじろ見ない。
ผมเก็บไม่ครบอะผมซิงนะ แล้วก็ตายฟรีด้วย <laughs> โอ้ยละเซ็งชีวิตนะมาตายอะไรแบบ บ้าๆนะแล้วก็เก็บไม่ครบด้วย ก็นะเอาจริงผมรีคัสเอ็นนะเอาจริงผมใช้ <laughs> เอาจริงตอนนี้แม่งมีตัวเดียวที่ผมเล่นแล้วสบายสุดก็จะเป็น Neck Dive Armor นะเล่นลุยโลดนะไม่สนโลกใครนะ ก็ คิดประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่าผมก็คงไม่มีอะไรจากอีกไดแล้วนะแต่ว่า ย้ำอีกทีนะครับเวลาเหลือกี่วันนะผมนะก็ตามทั่วไปใน ร้านค้าผมนะเหลือ64วันนะฮะ64วันเนี่ยมันก็เกือบ2เดือนนะฮะ สิงหาแล้วก็ มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษายนพฤศจิกา ตุลานะมันจะปิดประมาณตุลา น่าจะนะน่าจะตุลา โอเคงั้นก็ see you again นะครับ goodbye ครับ ส่วนอันนี้ก็ช่างมันนะผมก็ไม่รู้จะอะไรแลกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมแอบแลกนะ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ